กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับมานะครับ ซึ่งที่ผมหายไปนานไม่ใช่นะครับ คือ <laughs> ไปเรียนครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ลงคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนั่นตอมสามสี่หนึ่งแปดชื่อ ชื่อเลยของผมก็คือพีนะครับ และก็กลับมาเช่นเคยน้องผมเอง
ไอ้น้องมหาปลัย
<laughs> ใช่ครับ
มีพี่อยู่ที่ไหน น้องอยู่ที่นั่น แต่ไม่ใช่ว่าจะอยู่ด้วยกันเสมอไป
นี่ก็ไม่ใช่รหัสอะไรเลยนะครับ นี่คือรหัสของผมเองที่ แต่ก่อนมันไม่สามารถเข้ารหัส Roblox ได้แต่พอน้องมาช่วยแก้ผมก็รู้สึกว่า
เพราะน้องแม่งฉลาดเกิน
ใช่ครับผมซึ่งเป็นคนโง่ที่แบบว่าใช้อะไรไม่ได้เลยแล้ว แล้วก็ต้องแบบ เออ รู้สึกว่าผมจะใช้อะไรไม่ค่อยได้มากแฮะ
แล้วคุณไม่ได้จับคอมนานเกินไป
ใช่ผมไม่ค่อยได้จับคอมเลยตั้งแต่ตอนที่ คอมน้องมีปัญหา
ผลสุดท้ายผมก็แก้มันได้ Hello my friend my name is จุดๆๆเว้ย
ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่ามันคือหนังเรื่องอะไร
ผมอุ้มนะครับ อู้
อืม มึงวางสปาร์ต้าลงนะ ถ้ามึงไม่อยากแดกอเบต้า
คำหยาบ
ขอโทษเลยนะครับ คือพอดีผมแบบ <laughs> ผมเผลอหลุดปากไปเฉย
เดี๋ยวผมจะพูดแบบไม่มีคำหยาบให้นะครับวอสปาร์ต้าหรอถ้าไม่อยากกินบาเลต้าตู
ก็คุณ
ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตูยิงทิ้งแบบทิกแท็กโทเลยนะอีเตี้ย
ผมไม่รู้จะไปทำอะไรดีนะครับ แต่ผมว่าผมจะไปที่
ไปทอยเล็ตดีกว่าไหม
อืม แล้วก็เป็นความคิดที่ดีอยู่ แต่
วันนี้เรามาทำบอกฟุตโดยเฉพาะ
ใช่ครับ คือผม
เออคิดคอนเทนต์ได้แล้ว พูดถึงทอยเล็ตถ่ายคลิปอัดในโทรศัพท์เล่นแม่งเลย เมื่อกี้คำหยาบขออภัยอีกแล้วนะครับ
ผมแสงยังไม่ตื่นนะครับ รู้สึกว่า
เพื่อนเขายังยืนงงเลยนะครับว่าทำอะไร
ผมบอกผมจะไปไอ้นี่กันนะ
ลงคนเดียวได้แล้ว
อืม ก็ลองดูก่อนว่าเพื่อนมันจะลงได้ไหม ลงด้วยเปล่าเพื่อน โอเค มันไม่ลงฮะ
อืมค่ะ ทำไมปวด
ปวดเลือดดันเจียนเหรอ อืม รู้สึกว่าเหมือนแสงนี่แหละ ดีสุด The Full Moon End
อู้ยลืมไปล่าดาบแกะ
ผมว่าผมจะล่าไอ้ตะตะเคียนสักหน่อย ไอ้เออใช่มันเรียกว่าอะไรไม่ได้ผมจำไม่ได้ ผมนึกว่าจะไปที่ไหนดีแล้วครับ คือผมก็เดินเล่นแถวนี้แหละ
เป็นแฟนหัก
คิดว่านี้ดีไหมอุ้ม
อะไร
เออ
โอ้ย บอสเคียวเกิดอีกแล้ว
โอ้ดูเหมือนบอสเคียวจะสปาวแฮะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันใช่หรือเปล่า แต่ก็อาจจะใช่
อาจจะใช่ ถ้าบอสแอดมินเกิดมันต้องเป็นหมอกลง
ผมใส่ Hunter Cap ดีกว่าเพราะ
ควรใช้ผลอะไรดีเนาะ นอกจากผลแสงผลอะไรดีอีกวะ ลองลองดูในตัวเราดิ มีผลอะไรดีมั้ง
ผม รู้สึกว่ามันมีกาวิตี้แฮะ
กาวิตี้ก็น่ากิน
แต่คือมันฟาร์มยากนิดนึง
แต่ก็ถือว่ามันใช้ดีอยู่นะ
เชื่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ผลอะไรดี
สั่นก็ดีอีกแบบ
ใช่แต่มันก็ไม่ค่อยดีมาก
สายฟ้าก็ดีเพราะจะได้โพ แต่เราไม่มีโพนี่สิ ผลฟินิกก็ดี เพราะแปลงร่างได้ แล้วก็บินได้ด้วย แถมยังปล่อย
แต่
skill ด้วย
แค่ผมขี้เกียจฟาร์มหิมะเฉยๆ
อืมนั่นแหละปัญหา พาว
ผลผลพาวแต่ก่อน
มันก็ดีนะ ในสมัยนี้มันไม่ดีแล้วไง
ใช่คือมันเป็นผลที่ถูกลืมไปแล้ว
เนี่ย
ผลด้านนี่คือตอนนั้นในรหัสแรนดอมสามสี่หนึ่งแปดของผมอะมัน
S มาตื่นทุก skill ด้วย
มันตื่นทุก skill แล้วครับ แล้วผล
เดี๋ยวผมจะชี้ให้นะว่าผลที่ผู้เล่นใหม่สุ่มได้ควรกินคือผลไหน ไฟ น้ำแข็ง ทราย มืด
สโมก
smoke แค่นี้นะ ที่เหลืออย่าไปกินนะ อย่าหาทำ
อย่าหาทำครับ แล้วก็ผลนี้ผลหนึ่งก็คือถ้าคุณไปเทรดมาได้ก็คือผลภาคมิติได้หายไปแล้ว
ไม่รู้อะ น่ากินนะ
รู้สึกว่ามันกลายเป็นอุกกาบาตขึ้นเยอะเลย
เรามาดูโมเดลอะ
แต่มันเป็นอุกกาบาตสี
สีม่วง เฮ้ย น่ากินดีนะ
แต่เราอยากกินเลยดีกว่า เพราะมันเป็น เพราะมันเป็นของนอกอวกาศ
กินเข้าไปเดี๋ยวเราตายได้
กินเข้าไป กินเข้าไปทีมีรอยได้เลยครับ
ไม่ กินเข้าไปทีมีฟันหักได้เลย ฟินิกก็น่ากินอีกแบบนะ
ว่าฟินิกซ์ดีไหม
ดีอยู่ กินไหม
เอาล่ะ ผมจะเลือก
ฟินิกไหม
ผมจะนับนะตานะ เก้าสิบ เฮ้ยพี่ยังไม่ได้บอกเลยนะว่าว่าให้กินเลยอะ
เออ
เออแต่ช่างมันเถอะอ้าวล่ะผมจะไม่ได้ฟาร์ม ฟาร์มฟินิกนะ
ได้ skill บินมาคือเทพแน่นอน เอาไว้ฟาร์ม part หน้าดีกว่าไหม
เอาล่ะวันนี้ผมก็แค่จะมานี่เฉย
ถ่ายคลิปพอน่าเบื่อ จะลาก่อนไหม
ยูแรกก่อน ยูนี้ก็ สำหรับวันนี้ผมมา ลงคลิป เร็วไปหน่อยแล้วก็นี่เร็วไปหน่อยก็ มันสั้นไปนิดหนึ่งก็ขออภัยด้วยนะเพราะ ผม ไม่มีอะไรจะทำแล้ว เดี๋ยวภายในอีกหนึ่งนาทีอ่ะผมจะ
ปิดได้ยัง
พาทุกคนมาดูว่าผมฟาร์มบอสอะไรกันบ้าง